สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบหก เดือนหก ปีหกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็น หวยฮานอยปกตินะ สามหก แค่นอยเดียว สามหก นอยเดียว นอย วี ไอ พี เจาะไม่มานะให้สองอยู่ออกมาสองหก มาดูของวันนี้กันต่อนะครับ วันนี้ก็ มาเริ่มจากฮานอยแรกเนาะฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้นะห้ากับหกนะ ห้ากับหกนะครับ ก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ กันห้าเก้า หกเก้า ห้าหนึ่งนะ แล้วก็หกหนึ่ง ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้านะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็หกสอง ฮานอยแรกนะนะครับฮานอยกาซาด จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้สี่กับห้า สี่กับห้านะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็ห้าเก้านะครับ กันสี่แปด ห้าแปด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดไหม หรือว่า กลัวสามจะมานะ เอาห้าสามมา สี่เจ็ด แล้วก็ห้าสามนะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า แล้วก็ห้าศูนย์ ตัวฟันเป็นเลขสี่ หวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ นะเด่นปกติก็นี่เลยสี่กับห้านี่แหละวันนี้ สี่กับห้านะครับก็จะมี สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าสอง ห้าสอง ห้าเก้า แล้วก็ห้าศูนย์กันนะครับสี่หก ห้าหก สี่เจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี นะตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นเนาะสี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็ห้าสอง ฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับวันนี้สี่กับเก้านะ ไม่ไม่ใช่ห้านะทุกคนเก้านะวันนี้นะไม่ วี ไอ พี ไม่ไม่น่าจะมีห้ามานะ ห้าไม่น่าจะมาน่าจะเป็นเก้ามากกว่า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับกัน สี่หก เก้าหกนะสี่หนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด แล้วก็เก้าสอง สาม อ่า สี่ฮานอยนะครับวันนี้ก็จบไปแล้ว อันนี้สี่กับเก้านะไม่ใช่ห้านะเป็นเลขเก้า ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ ก็จะมี สี่ สี่นะห้า ศูนย์กับสองนี่แหละเอาตัวไหน มันมีศูนย์กับสอง ศูนย์ไหม หรือว่าสอง ศูนย์เนาะอ่ะสี่ห้าศูนย์นะครับนะ พี่เอาตัวเด่นนะมีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอามาจับคู่กับเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ